สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Meliodas นะครับ ใน WarZ Server Afterlife Roleplay นะครับ ซึ่งเป็นแนว Afterlife เก่านะแอดมินเคลมไว้อย่างนี้นะครับ ก็คือเซิร์ฟเนี้ยจะเป็นแนว Afterlife เลยก็คือมีฟาร์มได้เซต Dragon นะครับ ก็คือความอึดก็จะเป็นความอึด 7 แล้วก็มีโหดกว่าคือ 7.5 กับ 8 นะครับ ซึ่งทุกอย่างที่ผมพูดมาคือของฟาร์มทั้งหมดนะครับ ของฟาร์มทั้งหมดส่วนเซตพันอยู่ที่ความอึด 9 นะครับ ก็คือ ถ้าใครเคยเล่นอ่ะ VS Roleplay ก็ตบพันตายได้นะครับ แล้วแต่ความโหดของแต่ละคนนะ เดี๋ยวผมจะลองไป map ฟาร์มให้ดูนะครับ หาหมวกเวล9ก่อนปัดโทหมวกเวล9ไปไหนวะ เอ้ยหมวกเวล7เตอ หมวกไหนวะ หัว Dragon มันไปไหนวะทุกคน หาหัว Dragon ไม่เจอเฉย ไอหมวก Dragon อยู่ไหนวะ ไว้ผมใส่หัว 7.5 ไปแล้วกัน เอ้ยนี่ไงหัว Dragon อยู่นี่นะครับ เรามากับฟองสบู่ส่วนนี้คือราคาของในร้านค้านะครับ คือใครที่ตามผมมาจะได้รับตัวละครคาเนกินะครับ ก็คือความสามารถมันนะผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เขาเรียกว่าอะไรอะความ อะไรอะราคามัน350บอลครับ350บอลนี่ เติมอยู่ประมาณ300บาท350ก็คือ350บาทนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครตามผมมาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปผมนะครับแอดมินบอกว่าจะได้ยศอะไรสักอย่างอ่ะบอกความอึดความสามารถครับ แล้วอย่าลืมนะเว้ยทุกคนจะกดไม่กดก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับความสมัครใจของทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูแล้วก็ลงไปใส่เดียวกับแอดมินให้ทุกคนดูนะครับ ลองฟาร์มให้ดูก่อน ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าของฟาร์ม Afterlife มีอะไรบ้างแต่หลักๆที่ผมจำได้ก็คือ AR Dragon นะครับแล้วก็ VSS โอ้ยหลุดเฉยไอ VS Roleplay เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่า VS Roleplay มันจะแบบ มันจะมี drop หรือเปล่าวะ ถ้ามี drop นี้ผมบอกเลยนะ เซตพันก็หัวทิ่มอ่ะโดน VS Roleplay อ่ะ เฮ้ย Air Play Roleplay อะไรอ่ะมั่วชิบหายเลยว่ะ อ้าวโถก็พูดไปเรื่อย ตัวแอดมินผมยังอยู่ปะวะ มาผมยังเป็นตัวแอดมินอยู่นะครับ หาบอสก่อนบอสอยู่ใสและเซิร์ฟนี้บอสเกิดไวด้วยนะ ขอเบาเสียงก่อนปั๊บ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  เฮียแหลก มันแหลกเพราะว่ามันบอสมันไอ้นี่นะครับเขาเรียกว่าอะไรอะ ภาพมันโหลดไม่ทันนะครับน้ำหนักเกินว่ะ นี่เซตนี้แหละโอ้โหที่คุ้นเคยนะแต่ก่อนผมก็เล่น After นะ มานี่มานี่โอ้โหติดเหล็กด้วย เซิร์ฟนี้มันดักฟาร์มได้วะทุกคน ปุ๊บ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  เฮ้ยผมชอบเซตแบบนี้นะแม่งเท่ว่ะ นี่มานี่ อยู่เฉยๆเลยมึงไงบอสโง่ ใส่แม็กก่อนอุ้ย StarNax After ว่ะ เขาพยายามทำให้เหมือน After ยุคเก่าเลยนะบอกเลย drop อะไรไม่เอ่ย100 นัดบ่อตายนะครับทุกคนโอ้โหเมเรลดัตอินดี้ว่ะชื่อตัวละครผม อินดี้เฮียอะไรวะ ของ drop แล้วนะครับ เรามาในฐานะคนจนนะครับ เฮ้ยกระเป๋า เซตอะไรคือเซตแบทแมนวะ โอ้โหขนาดผมยังจนนะผมมี10,000 GC เอง โอ้10,000 GC 10,000 บาทเลยนะ ทำเล่นไป Buffalo Sniper snipe คนโง่นะครับ damage 190นะ เดี๋ยวผมขอลองซื้อ VS AirPay ให้ทุกคนดูนะครับ AirPay ไอสัตว์น้ำหนักเกินแล้วเปล่า โอ้โหผมซื้อไม่ได้ว่ะ AirPay อ่ะ ซื้อเป็น VS พันแล้วกันครับ VS อัศวินหมวงนะครับอัศวินหมวง damage 450อัศวินหมวง แจ๊ะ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  แตกแล้ว โอ้โหมีเซตซาบงซาบอทด้วยนะครับ เหมือน Afterlife เก่าเลยนะ อันนี้ผมพูดถึงของฟาร์มของ drop นะ ถ้าไม่ถูกก็แย้งผมได้นะในคอมเมนต์ วู้แต่เซตพันเป็นราคาแพงมากเลยนะทุกคนเติมมาแบบ มันขายได้แอดมินเขาบอกนะครับ แปะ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 โอ้โห เฮ้ยไอเซตเนี้ยดีอุ้ยอุ้ยความอึด7มานี่กระเป๋าดาบใหม่ โอ้โหเฮ้ยไปดูบอสข้างในก่อน อ้าวอยู่นี่เหรอไอบอสหน้าโง่มันนี่ มานี่มานี่สิ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเอ้ยเอ้ยเจ้า โอ้โห โอ้ยจะทำโก ผมอยากรู้ว่าเซเวล7กับพันมันอึดต่างกันเยอะไหมทุกคน โอ้ผีเยอะมาก เราอย่าไปยืนให้บอสตบนะครับตายหาได้เลยนะ ไปแล้วเอาของแค่นี้พอนะครับไปแล้ว โอ้ไปดีกว่าแล้วบอสเกิดไวด้วยนะแบบเกิดโคตรไวอ่ะ แบบ ตายปุ๊บเกิดปั๊บ คือแบบจับขอจับจองเซิร์ฟฟาร์มไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมเล่นเป็นเซเว่น7ดีกว่า มันซื้อเวสโลเพไม่ได้ไปรู้ไม่รู้เป็นหาเหวอะไรนะครับ ลาลาลา แอดมินแม่งเดี๋ยวผมจะ ผมที่ผมชอบ After ที่สุดคือเซต AR เลยนะ AR เนี่ย AR ขาวอะ เป็นเซตที่ผมชอบที่สุดนะครับเพราะว่า สมัยก่อนผมไม่มีตังค์ไงคือไม่มีตังค์อ่ะทุกคนเข้าใจคำว่าไม่มีตังค์ป่ะครับอุ้ยมี4คนแล้วว่ะ คือเราไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อเซตพันแต่ก่อนผมซื้อพันอยู่ราคา100เกือบ200นะครับซื้อเล่นแต่ละครั้งนะอุ้ยมีคนมาทุกคน ตึ๊ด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  อุ้ยซื้อไม่ได้อ่ะซื้อได้แล้ว อุ้ยใครวะไอ้เหี้ย AR ขาวเหรอมึง เล่นเซต AR เหรอโอ้ย AR ว่ะทุกคน มา <coughs> โห โอ้โห มาดิ มาดิมึงกับกูอ่ะได้มีกันแน่วันเนี้ย มาดิมึงกับกูอ่ะ มาดิ ออกมาประคำ วิโรมันตั้งไม่ได้ว่ะทุกคน ปุ๊บโอ้มันต้องตั้งเอียงนะครับ มึงเพิ่งฟาร์มมาได้มึงจะมาตกในของกูแล้วเซตมึงอ่ะ เขาเล่นเซตอะไรวะทุกคน มาใส่หัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันจะออกมายิงหลังผมเว้ยไอ้เลวอ๋อจะได้ยศนี้ครับ ออกมาเปล่าอะออกมาเปล่า แตกนะแตกดากอนแตกเออาขาวมันแรงกูบอกแล้ว ออกมาไม่ดูตาม้าตาเรือเออาขาวแตกเอ้ยเออาแตกโอ้ ใส่เซตดากอนดีกว่า ผมว่าดากอนใส่ไอ้เกาะที่ผมใส่อะสวยนะครับสวยสุดแล้ว เอ้าหลุดเฉย โอ้หลุดไม่เป็นไร หลุดได้ไงวะเนี่ย โอ้โหหลุดเฉย มันหลุดได้ยังไงวะตาฟาก เข้ามาแล้วมา ตุด มันบอกผมตุ๊ดผมไม่ได้เป็นตุ๊ดมา แต่ผมเล่นไปทั่วเลยนะเล่นแม่งทุกแนวเลย มา สัก เฮ้ยอยากยิงเวทพันไงแอดมินว่ะแอดมินไม่น่าผมอยู่นะ ไอ้ผมเล่นเซตพันเลยไหมทุกคนเซตพันเลยปะ สี่คนสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คน เขย่า มาผมพร้อมแล้ว พร้อมที่จะใส่เดี่ยวแอดมินแล้วเปลี่ยนเซตพันดีกว่า มาปัดอัศวินหมวงนะครับผมใส่อัศวินหมวงกับอะไร ไหนอะเซตพันอ๋อนี่ไงฮาโลวีน มาผมมีพันฮาโลวีนละ อุ้ย กระสุนมรณะมันยังอยู่อะทุกคน โหเชี่ยผมเกือบตายนะ ผมเกือบแตกเหมือนกันนะที่หลุดไปอะ แบบเกือบหน้าสั่นอะ แตกเวียดม่วงมาดิ ก็มาดิครับ1 คิว เหมือนผมจะบั๊กนะครับด้วยการที่ผมกระโดดไม่ได้นะ กระโดดไม่ได้อยู่ดีอะทุกคน ดูดิโอ้ยผมวิ่งสไลด์เฉย มาผมจะอย่างชอบแนว after เลย เพราะว่าผมมีของเกรียนกว่าคนอื่น วิพันผมโดดไม่ได้ เฮ้ยผมโดดไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็นพวกแอดมินครับมาไอสัตว์กูโดดไม่ได้กูต่อให้ กูต่อให้มา แตกโอ้โห พันแตกแต่กูโดดไม่ได้ทุกคน ไอ้เหี้ยเก็บพันไม่ได้ ทำยังไงดีทุกคน ผมเก็บเซตพันไม่ได้ มีคนมาแล้วมีคนมาแล้วผมเก็บเซตพันไม่ได้2 เม็ดอุ้ยร้องว่ะ มีคนร้องว่ะแม่งบอกโป๊เปล่าวะ ไอ้สัตว์2 เม็ดแตกไม่รู้กู report ไปก่อนโอ้ย วิพัน อุ้ย แอดมินหรือผู้เล่นเติมวะ เฮ้ยมึงรีบเติมไปเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโอ้ย กูเป็นอะไรวะโดดไม่ได้ โดดได้นะมึงโดนกูแน่โอ้ยโอ้ยอย่าทำกู อุ้ยทุกคนเดี๋ยวมาก ปักซัด เฮ้ยโดนร้องโปรว่ะทุกคนคิดว่าไงวะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหมันโดดจ้ำหัวผมนะครับแตก อุ้ยเข้าหัวนะ ถอยทำเหี้ยอะไรมาดิ มันมากับพวกมันครับตอนแรกผมยิงหัวไปแล้วแม่งขาดตัวว่ะทุกคน พวกมันจะมาปะวะ ผมดักเลยดักปุ่มเลย ไอ้พวกไอ้เหี้ยนี่มันโง่นะครับเอ้ากูว่าแล้วมึงโง่เหรอโง่แตกนะโง่แตกนะรอมันนิ่งก่อน นิ่งนิ่งมึงโดนนะเอ้าระแวงไปทั่วระแวงไปทั่วกูอยู่นี่ระแวงไปทั่ว หามันก่อน เหี้ยมันไปเก็บพันปะวะมันไปเก็บพันครับระวามาเลย ไอสัตว์ยิงไม่โดนทุกคน แตกกูยิงไม่โดนได้ไงวะทุกคนกระสุนแม่งเบี้ยวว่ะฮัลโหล อาเจอ มึงเจอกูแน่ไอ้อ้าวไอสัตว์ปากดีซะด้วย กระสุนปากดีซะด้วยนะครับ ไอ้เหี้ยผมเป็นเหี้ยอะไรกระโดดไม่ได้วะ ห่วยเอ้ยกระโดดไม่ได้เฉยอะแล้วจะเอาของไงอะเก็บของไม่ได้โอ้ย ผมดูแม่งก่อน มันออกมาอีกแล้วเซิร์ฟเป็นเหี้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ยมีออร่า โอ้ย โอ้ยเซตพันเฮียเท่จัง เฮียเล่นกากไอ้ควายแล้วมีพันแต่เล่นกากนะมึงอะ แตกไปดิไอ้สัตว์รอบนี้เก็บได้ เล่นกากแต่อยากมีพันเล่นกากแต่อยากมีพันกูดีหนึ่งวีแล้วทุกคน เฮ้ยมันร้องเฮ้ย <laughs> เฮียพันแตกสอง กูกำหมัดละโอ้ยกากชิบหายเฮียดีหนึ่งวีก่อน ผมเก็บไอ้นี้ไม่ได้นะครับผมต้องดีหนึ่งวีเพื่อ เราจะไปเก็บของเราคืนนะครับ เซตพันมันแพง เซตพันมันแพง เฮ้ยผมจะกินแบรนด์เจนยูก็ไม่ได้นะครับเขาไม่ได้จ่ายนะจ่ายเองสัตว์แพงด้วยเฮีย ลดราคาหน่อยก็ดี มาผมมาแล้ว โดดได้แล้วโดดได้แล้ว โดดได้แล้ว เก็บเลยครับเก็บเลยครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับเซตพันเตก เฮ้ยเฮ้ยอะไรของมึงตามมาทำเหี้ยอะไรเอาพันมาตบกูปะเนี่ย มันมีพันเปล่าทุกคนมันจะมาตบผมวะเปล่า ไปไอสัตว์ ไอไก่น้อยเอาของมาแตกก็เก็บไปกูไปแล้ววิ่งเร็วเก็บพันก่อนไอ้พันแตก ซ่อนพันสองเซตโอ้โห โอ้โหหวานเจี๊ยบ โอ้ยไม่รู้ว่าเด็กแอดมินหรือเปล่าแต่ไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่าพันแตกสองอ่ะ โอ้ยพันแตกสองพันแตกโซ มันจะเล่น2,000ใส่ผมปะวะ อุ้ยมีดพันทุกคนมีดพัน เดี๋ยวเก็บมีดพันไม่ได้ไอ้เชี่ยมีดกระจอกถอยไปไอ้สัตว์ ดีแต่มีดพันแล้วทุกคน แต่มันกากมากเลยนะ เด็กแอดมินเนี่ยไอ้เชี่ย น่าจะเด็กแอดแหละมันไม่น่ารีบไม่น่ามีใครรีบเติมอ่ะ แตกไอสัตว์ 7.5 มึง อุ้ยมันมาสองคนเลยทุกคน อุ้ย แอดมินเซิร์ฟนี้มันมาอุ้ยเซตไรอ่ะอุ้ยเซตไรทุกคน อุ้ยเซตพันนี่หว่า ช่วยหน่อยเพื่อน ไม่แม่นด้วยดิกูไม่แม่นด้วยดิไม่แม่นด้วยดิ อุ้ยอุ้ยเข้าหัว ผมต้องยิงหัวแล้วมีดฟันมันนะครับ แตกไอ้สัตว์ ฟันแตกกับแหกปากกูบอกเลย วู้มาดิมาดิไหลเอานางโง่นางโง่แจ๊ะแจ๊ะโอ้ยมีดแรงมากมีดแรงมากมีดแรงมากมานี่แตกสองอุ้ยท่านไหนดีมิเตอร์ ดีมิเตอร์ไม่แพงมากครับแตกสอง พันแตกอย่างเยอะพันแตกอย่างเยอะ พันแตกอย่างเยอะไอเด็กแอดมินไอโง่ ปุ๊บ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  โจเดะ โจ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 ไม่โดนแตก โอ้ปืนพันแรงมากทุกคน เก็บของก่อนโอ้ยเหี้ยกดไอไม่ได้เลยของเยอะมาก ขอวิ่งกลับ safe ก่อนฟิว วู้ มาดิอิ่มเฉย เก็บของเลยครับรับปุ๊บปั๊บรับโชคปุ๊บปั๊บรับโชคปุ๊บปั๊บรับโชค โอ้ยพันแตก4-5 เซตเย็ดเป็ด เชี่ยเด็กแอดมินมันกากจริงอะคือผมบอกเลยมีดแม่งคือสุดๆอะ มีดคือสุดตีนอะโคตรก๊อต โอ้ยผมอยากเล่นมีดไอ้นี่ว่ะ มีดผมคิดถึงมีดอะไรเนี้ย อุ้ยมีดนะช่องแก๊กจ๊อกแก๊กแก๊กจ๊อกมีดสุดอะเคยเล่นปะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมดักแม่งเลยสัตว์แม่งเอาของอยู่เปล่า เฮ้ยมันใส่เซตแล้ววะ แอดมินให้ของมาหมดแล้วไงเล่นเซต200เนี่ยฮะ โอ้ยมีดแม่งก๊อตมากคือความโหดของแบบ มันคือมีดจริงๆว่ะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันใส่เซตอะไรอะ ตึ๊ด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 แน่ กล้าขนาดนี้เลยเหรอ เก็บของกับมึงเก็บของไอ้เหี้ยหิวของแม่งหิวของไอ้เหี้ย หิวของกับมึงเด็กแอด ฮะ ฮะฮะ แปะ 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 แปะมา อยากเล่น2,000ว่ะโทษเราซื้อ2,000แปลงไหม อยากเล่น2,000มากผมชอบเซตยอถอบยอถอบยออะไรสักอย่างอะเซต2,000อะ มันเป็นเซตที่แบบ เท่อะผมชอบอะทุกคน ปืน2,000อยู่ไหนวะ ปืน2,000ปืน2,000อยู่นี่ปืน2,000อยู่นี่ปืน2,000อยู่นี่ซื้อเลยเอดับนะครับ มาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ยมันใส่2,000เหมือนกัน เราต้องฆ่าลูกกระจอกมันก่อนอุ้ยวายไอ้ควาย2,000 vs ม่วง อุ้ยอุ้ยหูยแม่งหมุนโหดอะหมุนโหดเหรอ2,000อุ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมีด2,000ไอ้เหี้ย อุ้ยควายแม่งไม่ฟันต่อเดี๋ยวแม่งโดนกู เดี๋ยวมึงโดนกู เล่นกูใช่ไหมฮะเล่นกูใช่ไหม อุ้ยอุ้ยมีด2,000ก๊อตมาก อุ้ยไอสัตว์แม่งจะเล่นมีดอย่างเดียว ได้เล่นมีดแต่กูใช่ไหม ฮะ เล่นมีดแต่กูใช่ปะเล่นมีดเหรอ เล่นมีดเหรอไอสัตว์ฮะเล่นมีดเหรอฮะมีดเหรอไอสัตว์เล่นมีดเหรอเล่นมีดเหรอเจอลิดมีดหมื่นไม่ดีควายมาอุ้ยแรงมากมีดแม่งอะ โคตรแรง โอ้ โอ้เกือบ มีดหมื่นนับเจอผมเล่นมีดหมื่นไป รู้เหลืองรู้เหลืองเก็บมีดหมื่นก่อนเหี้ยแพง อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยมีดอะไรวะ มีดมันก็แรงมากแต่ คือทุกคนที่เล่นเซิร์ฟเนี้ยเวลาถือมีดใช่ปะทุกคนน่ะจะชอบหยุดฟันเว้ยเพราะมันไม่ได้กดฟันค้างมันต้องกดย้ำๆนะครับ ไอ้เหี้ยนั่นมันก็เป็นแบบที่ผมเป็นอ่ะเนี่ยเห็นปะกดค้างไม่ได้คือเราต้องกดเงี้ยกดเองอ่ะ ไอ้เหี้ย <laughs> เหี้ยมันร้องอะว่ะ ปรับเวลาแป๊บอ่ะเที่ยงวันทันเหตุการณ์ กูบอกเลยนะ โดนเม็ดเดียวเลยนะเซตพันอ่ะ ไอ้ไก่นั่นมันทำอะไรวะกูของหมดแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยแอดมินแม่ของมึงเพิ่มเหรอวะไอ้ลูกกระจอก โอ้โหดูสภาพของมันเด็ ดูเด็ดูมันแต่งตัว ดูมันแต่งตัวเหมือนคนจน ทำอะไรมึงฟาร์มมันอะอุ้ยลูกกระสุนย้อยลูกกระสุนย้อยลูกกระสุนย้อย ลูกกระสุนย้อย ไม่โดนเฉย ไม่โดนนะครับเฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว ยี่ ฮิวเม็ดเดียวแตก กูใส่ 2,000 กูไม่กลัวมึงหรอกกูใส่ 2,000 กูไม่กลัวมึงหรอกกูไม่กลัวหรอก จ๊ก แต่ผมบอกเลยนะหลักๆเขาจะเล่นกันเป็นเซตฟาร์มนะพวกดีมิเทอร์พวกแอร์เพย์นะครับ อุ้ยเก็บก่อนเฮีย เวียดม่วง เวียดม่วงเวียดม่วง เวียดม่วง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมลองเล่น AR ให้ทุกคนดูไหม ลองเล่น AR ขาวให้ทุกคนดูดีกว่านะครับทุกคน มา เราเล่นของพวกเฮี้ยนี่ไปเยอะแล้วไง ลองเล่นเป็น AR มั่ง ไหนวะเซต AR เซตเวล7หาผมหาเวล7ทุกคนนี่ไงเซตเนี้ย สมัยก่อนผมจะเล่น VS เซตนี้กับ VS โลเพนะครับ กูของหมดแล้วนางสารชิปหาย มาปักซัด ผมบอกเลยนะ ผมก๊อตมาก VS เนี้ยเฮ้ยปืนเนี้ย ประมาณ2คนว่ะทุกคน F7 ดูชื่อก่อน เอา F7 ไม่ได้แล้ววะ อุ้ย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  ผมรอพวกแม่งออกมานะครับ โอ้โหอย่ายิงกู อย่าทำฉันฉันขอโทษ What the fuck ทำกูทำไมเนี่ยมึงยิงกูเพื่ออะไรเนี่ยมึงต้องการอะไร ต้องการอะไรจากกูไม่มีได้พันแล้ว เด็กแอดมินมันของหมดนะครับ มาผมเล่น 7.5 นะนี่ เซต VTA นะครับ โอ้โหปืนดีชิบหาย เมื่อไหร่มันจะออกมามันจากของช้าช้า โอ้ สงสัยมันอยากใส่เดี่ยวทีละคนไง ไม่กล้าออกเยอะ ไอ้เหี้ยนะมันก็ยิงจุกจิกเยอะเกินเนาะ ทำอะไรนี่ทำอะไรนี่ทำอะไรนี่ทำอะไรไอ้สัตว์แม่งโกงไอ้เหี้ย เสร็จพันหรอกูใส่ของฟาร์มนะกูใส่ของฟาร์มนะมึงเล่นพันหรอ เล่นพันแต่โง่พันแต่โง่ยิงไม่โดนกูสักเม็ดโอ้ย เฮ้ยผมอะไรก็ยิงพันแตกเลยไก่น้อยแม่งเสือก ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะและอย่าลืมไปฟาร์มเอา VSS AirPay นะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย